เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
เป็นน้ำเจ้านั่นแหละเท่าใส
บ่อย่างนี้เนี่ย
ห่วย เอาเขาจะมาคือปอบเขาแท้เนี่ย
แล้วเป็นสั้นแล้วที่กิน
ใส่เบิ่งกันนะกูเบิ่งหน้ามันกะคักเบิ่งกันนะ
เออ
เอา หน้ามันก็แหลกขึ้นแม่มันละ
ป้าที่โถ
เออ
บักบุญเลือ
เออ
ป้าที่โทป้าที่โท
เท้า
มึงเป็นหยังคือเฮ็ดจังสีมึงเป็นหยังคือเฮ็ดจังสี
เอาห่วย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 
เจ้าจะ
ฮะ
ชุกลูกแข้งเลยเท้า
ยายใดเจ้าอย่าสวนเบาหวานเจ้าสิคืน
ขามันตายมันกันนะ
โอ้ย ห่วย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 ระวังเบาหวาน
โอ้ ย
บักบุญเหลือ
เบาหวาน เบาหวานขึ้นซะเนาะ
มึงเป็นหยังคือเฮ็ดจังสี
ว้าว
กูคือเอาเขาเอาน้ำเลี้ยงมึงอยู่ฮะ
เอามันอาจจะว่าตั้งใจ
ฮะกูเอาเขาเอาน้ำเลี้ยงมึงอยู่
ห่วย
เอาแต่แม่เอา
บักลูกอัปปีบักกูมักหนีบักซัวบักแล้ว
ห่วยห่วย ห่วยเอาอย่าพ่อใหญ่ใส่เอาไหมใส่
เท้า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 
เอาเอา
โอ้ย
หนีไกลๆหนีบวชเลยหนี
เออ
เท้าเท้า
หนี
เอา
เท้าโอ้ยเท้าเอ้ยหัว
โอ้ ยกูมาเหลือใจแห้งแท้กูมาเหลือใจแห้งแท้
ว้าว เอา
บักบุญลือ
เออ
คันกูหูว่ามึงสิซัวสิเลวป่านนี้
ห่วย
เป็นคนขี้ลักขี้ขโมยจังสิน่ะกูฆ่ามึงทิมตั้งแต่มึงอยู่ในกาดงคุณตั้งแต่มึงอยู่ในกาดงเฮ้ย
ห่วยห่วยห่วย
เฮ้ย เฮ้ย
ห่วย
บักลูกสัว บักลูกหมาบักลูกหมา
เฮ้ย ว้า
กราบลง ไปแบบเท้า
โอ้
เท้าเอ้ยใช่ผ่านลงเจ้าก็ยังเป็นโคตรเป็นเลี้ยหลาน
มึงมาสร้างเหตุเบาหวานกูขึ้นป่านนี้แท้
คอยเว่าก็ลูกได้เต่า
มารดาผู้ประเสริฐ
ตั้งใจ โอ้ยหล่าเอ้ยหล่า
เออ
หอบทาง หอบผู้เพิ่นเลี้ยง
ไปชอบมึงลูกข่อยตัว
อยากถึงท้าวัดกล่าวพอ
เคยเห็นตะปอบทั้งกาฬสินธุ์
เอ้ยหล่า
ปตะเทพปอบ
คุณแม่ยำข้าวห
เท่าไหร่
โอ้ย
นี่
โอ้ย
ม
ไปนั่งตายเลยพุ่น
โอ้ย โอ้ย
คุณพ่อโจเข้าปอน
ไปหาเมียเจ้าบุญ
แต่ยังอ่อนตอนเป็นเด็ก ลูกบอกเคยไล่ลืม ได้นบหาบุญคุณเจ้า
มึงบ่ยานดอกหล่าเอ้ยบ่ยานมึงตกยานดอก
คัดกูหูมามึงสิซัวสิเลวป่านนี้กูบ่เลี้ยงมึงมาดอกกูบ่เลี้ยงมึงมาดอกกูฆ่ามึงตายแล้วกูฆ่ามึงตาย
ห่วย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  ห่วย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 
หนี หนี
ห่วยห่วย
หนี ใกล้ๆพุ่นละ
ระวังความดัน
ยังเจ็บเป็นพ่อกับเฝ้า
ห่วยเมียเจ้าอย่าพูด
ถึงเสาหาจะมาใส
เฒ่า
่
เจ้าอย่าทำลายลูกไหลเฒ่า
เออ
นั่งอยู่เฉยๆ
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่
ป้าด
เพียนถนอมต้องทุ่มจนเท่าใหญ่
อย่ามาจับกู อย่ามาจับหัว
มาคืออีท่อหวกแต่ฮะเนี่ย
พระคุณ
ยายนี่
เหนือแผ่นฟ้า
ซอยไปเว่าซอยในนายเบ
ลูกบ่ลาลืมโลก
มันบ่แม่นลูกไผลูกผู้เจ้าอ่ะ
จิตใจปวงบ่ลืมคำ
พ่อกำนัน
พ่อแม่สอนทุกแรงเศร้า
ซอยเหลียมันเด้อ
ใจเย็นๆยายใดฟังเบิ่งสะก่อนยายใด
บัดนี้น้อตกถึงเขา
สิใจเย็นให้ยังมาคนขี่ลักขี่ขโมย ผู้ใดสิบอกสิสอนมันเป็นแนวนี้
เก้าตอง
โอ้ลูกพ่อ
น้ำตาน้องเสีย สั่ง
มึงสิไปตายใส่มึงก็ไปมึงสิไปตายใส่มึงก็ไปสิไปตายใส่มึงก็ไป
เท้าเท้าเท้า
จงสุขีสุขัง
ไม่
เลืมมาสาลูกผู้นี
เออ้
มันจะไหนกูก็เลือกมึงอยู่แล้วแหละกูเลือกมึงอยู่แล้วมึงมาเป็นลูกกู
เท้าเท้า
ถึงที่เท้า
โอ้ยดอก
เสียรักเป็น
มันไผให้เราลุงพาสลงแต่ที่แรกแม่คือ มันคือใจใหญ่ตายมาแท้
เหลือ ใจ เด้ แม่ครับ
บักบุญเหลือ
ลูกหลา
บุญลือบ่เป็นคนเหตุ แต่บุญลือบอกแม่บ่ได้
โอ้ยหล่ะ ขันมึงบอกแม่บ่ได้มึงก็บอกพ่อ
มึงไปยังมึงจังสิบอกกูบ่ได้
ขอเวลาให้ข่อยเว้ากับลูกจะเข้าได้เด้อเท้า
พ่อ
โอ้ยนอมันกูหลงใส่มันถึงนอสินนี่เนาะ กูมาใจหน่อยท่านเนาะ
เหตุจังใดบุญลือก็บอกว่าได้
เออ
มึงบอกแม่บ่ได้
ก็เพราะว่าบุญลือเป็นห่วงคนนั้นจังใดก็พอ
โอ้ยมึงจึงห่วงผู้ไหนมึงบ่ห่วงชีวิตมึงหา
มันบอกว่าได้กับมันอะไรเป็นผู้รักเองมั้ย
พ่อ
โอ๊ยพ่อใหญ่สาย
ชีวิตมึงมาสำคัญกับมูในบุญลือมึงก็บอกกูรถเปีย
พ่อใหญ่ใส ภาคใต้
มึงบอกผู้
บุญลือบอก
ภาคใต้เจ้าเนี่ย
ไหนบ่ได้ก็ได้
ไว้แล้วครับพ่อ
พ่อใหญ่ใส
ไอ้เหี้ยแต่ตัด